รวมคลิปข่าวฆาตกรรม ข่าวช่อง Flash-Games TV ทุกตอน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าว Flash-Games TV ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันกรีนและน้ำเพชรจะมานำเสนอข่าวเรื่องการฆาตกรรมที่ธนาคารกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพเหตุการณ์นี้ได้เลยค่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดของธนาคาร เมื่อนักเรียนหญิงคนหนึ่งเอามีดไปแทงกับพนักงานหญิงคนหนึ่ง จนเสียชีวิต ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามจับคนร้ายอยู่ ซึ่งเป็นนักเรียนหญิงที่ถือมีดคล้ายกับคนร้าย ตอนนี้ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบซ่อนอยู่แถวนี้ ผู้ชายคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ว่าฆาตกรกำลังฆาตกรรมหญิงพนักงาน และตอนนี้ฆาตกรกำลังหลบหนีออกจากธนาคารด้วยการวิ่งพร้อมถือมีด เราจะไปติดตามดูสถานการณ์กับคุณกัสค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ตำรวจและรถพยาบาลก็มาที่หน้าธนาคารแล้วนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไปด้วยความยากลำบากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์สามคนนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ คนที่นั่งรอแฟนแล้วก็เจ๊เสื้อเหลืองค่ะ พอทราบไหมคะว่าเจ๊เสื้อเหลืองกำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นเหรอคะ อ๋อ ตอนนั้นฉันกำลังนั่งร้องเพลงอยู่เลยอะค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับภาษีเจริญนะคะ พอร้องสักพักใช่ไหมคะ จู่ๆมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งอะค่ะ ถือมีดแล้วก็จะไปฆ่าพนักงานหญิงอะค่ะ คือตอนนั้นฉันกลัวมากเลยค่ะ ฉันวิ่งออกมาจากธนาคารด้วยความเร็วเหนือแสงอะค่ะ แล้วก็ตั้งสติสักพักหนึ่ง ขอบคุณที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะ และตอนนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์หนุ่มที่รอแฟนสาวอยู่นะคะ พอทราบไหมคะว่าตอนนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่
อ๋อ ผมนั่งรอแฟนอยู่ที่ธนาคารแล้วครับ ตอนนั้นแฟนของผมอยู่ที่ร้านกาแฟอยู่เลยครับ กำลังนั่งกินกาแฟอย่างสบายใจอยู่เลยครับ
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะ และคนสุดท้ายที่จะต้องสัมภาษณ์กับทางรายการของเรานั่นก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนั้นหรอคะ
ผมกำลังคุยกับพนักงานหญิงอยู่เลยครับ เรื่องที่ดินนะครับ ผมเลยต้องถามว่าต้องจ่ายค่าเช่าที่ดินวันไหน และเขาก็บอกว่าวันนี้ด้วย
พอคุยได้สักพักใช่ไหมคะ จู่ๆนักเรียนหญิงคนหนึ่งพร้อมถือมีดพยายามจะทำร้ายพนักงานหญิงคนหนึ่งในธนาคาร ตอนนั้นคุณเห็นภาพเหตุการณ์และรู้สึกยังไงบ้างหรอคะ
ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ นั่งอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วผมก็สะดุ้งโหยงเลยครับ แต่นักเรียนหญิงคนนั้นก็วิ่งหายไปแล้วด้วยครับ
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณคุณการ์ดมากเลยนะคะ ที่รายงานข่าวสถานการณ์นี้นะคะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านักเรียนหญิงคนนั้นจิตใจเหมือนฆาตกรจริงๆนะคะ วันนี้คุณกรีนและน้ำเพชรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าว Flash-Games TV ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันเบและน้ำมนต์จะมานำเสนอข่าวเรื่องคนร้ายฆาตกรรมพนักงานหญิงในธนาคารและหลบหนี ก่อนที่เราจะเริ่มรายการข่าว ตอนนี้เราก็ต้องดูภาพเหตุการณ์นี้ก่อนเริ่มรายการข่าวก่อนนะคะ นี่นะคะก็คือภาพเหตุการณ์ขับรถหนีจากการจับกุม ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกับคุณคิดแคทได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของเด็กผู้ชายค่ะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่คนร้ายขับรถหนีออกจากซอยนี้ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ดูตึงเครียดมากเลยค่ะ เพราะตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กับยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ พอทราบไหมคะว่าตอนนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นหรอคะ
ตอนนั้นผมกำลังแก้ไขคลิปลง YouTube ใส่ sound effect ด้วยนะครับ จู่ๆก็มีเสียงรถยนต์จากข้างนอกมารบกวนนะครับ จนผมไม่มีสมาธิจะทำงานเลยครับ ผมเลยต้องรีบไปเตือนเขานะครับ แต่เตือนไม่ทันเพราะว่ารถคันนั้นขับออกจากซอยไปแล้วครับ
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนี้ค่ะ และตอนนี้ฉันคิดแคทมาอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วค่ะ และจุดตรงนี้ก็คือจุดที่คนร้ายขับรถหนีจากตำรวจ ตอนนี้ฉันคิดแคทกำลังจะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะ เพื่อไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ พอทราบไหมคะว่าตอนนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นหรอคะ ตอนนั้นแม่ค้ากำลังเปิดร้านค้าขายของ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูง ตอนนี้ฉันคิดว่าเป็นรถของผู้ก่อเหตุในคดีดังของเมืองซากุระนี้มาก่อน ตอนนั้นฉันตกใจมากเลยค่ะ แต่ฉันตั้งสติไว้ได้ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนี้ค่ะ วันนี้คิดแคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณคิดแคทมากเลยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์กับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตำรวจจะทำงานเหนื่อยแค่ไหน ทางสถานีโทรทัศน์ Flash-Games TV เป็นกำลังใจให้ตำรวจทุกนายด้วยนะคะ วันนี้คุณเบลและน้ำมนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอาไงดีครับตำรวจบีม ตอนนี้คนร้ายหนีไปทางอุโมงค์แล้วครับ
เลี้ยวขวาครับ เพื่อไปปิดเส้นทางครับ
เฮ้ย อุโมงค์มันมืด หรือว่าอุโมงค์นี้มีผี หวังว่าตำรวจจะไม่มาในอุโมงค์นี้นะ ขับมาจนเปลืองน้ำมันรถอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย รถข้างหน้านั่นมัน รถตำรวจ
จับได้ละคนร้ายตัวดี มาเข้าคุกเดี๋ยวนี้นะคนร้าย
ไม่นะคะ คุณตำรวจ คุณตำรวจจะจับฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าจับฉันเข้าคุกเลย
ไม่ได้ครับ คุณต้องเข้าคุกครับ ตอนนี้คุณคนร้ายกำติดจรวดแล้วครับ
ไม่นะ ติดคุกจนได้ ฉันทำอะไรลงไปกันละเนี่ย ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันอยากออกจากคุก
เงียบปากไปคนร้าย รับโทษในคุกก่อนแล้วถึงจะออกจากคุกได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าว Flash-Games TV ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันน้ำฝนและแพรจะมานำเสนอข่าวดีให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ข่าวดีในวันนี้ก็คือ คนร้ายฆ่าพนักงานหญิงและถูกจับได้ที่ซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ผู้คนในเมืองซากุระต่างดีใจเมื่อคนร้ายถูกจับกุมแล้ว ไปติดตามสถานการณ์นี้กับคุณเค้กได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองซากุระค่ะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่ตำรวจปิดกั้นเส้นทางไม่ให้คนร้ายหนีจากการจับกุมได้ง่ายๆค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ในเมืองซากุระค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะคนร้ายถูกจับกุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์กับคุณตำรวจบีมนะคะ คุณตำรวจบีมคะ ตอนนี้คุณทำงานเหนื่อยมากไหมคะ
ทำงานเหนื่อยมากเลยครับสำหรับการจับกุมคนร้ายในครั้งนี้ เหมือนคนร้ายหนีจากการจับกุมค่อนข้างเก่งมากๆ ผมเลยต้องไปบีบเส้นทางที่ซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองซากุระแทนครับ เพื่อไม่ให้คนร้ายหนีจากการจับกุมในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนี้ค่ะ วันนี้คุณเค้กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณเค้กมากเลยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์กับคุณตำรวจบีมนะคะ ตอนนี้คนร้ายติดคุกอยู่ที่สถานีตำรวจซากุระแห่งชาติในเมือง sakuraschoolsimulator นะคะ วันนี้คุณน้ำฝนและคุณแพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สำหรับใครชอบคลิปรวมข่าวฆาตกรรมในเกมซากุระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ